ค่ะตอนนี้คุณลุงมาถึงแล้วนะคะทุกคน อูกำลัง ไปหาคุณลุงเนาะ เป็นรถแท็กซี่สีเขียวเหลืองนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ขอบคุณมากเลยนะคะคุณลุงค่ารถเท่าไหร่อะคะ
อืม ก็แล้วแต่หนูจะให้อะนะ
ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะหนูก็มีไม่มากนะคุณลุงอันนี้ อ่าหนูให้คุณลุงห้าร้อยนะคะ
อ่า
ได้ยังไงขอบคุณมากเลยนะคะ
มันอยู่ข้างล่างอ่ะ
ใช่ไหมหนูว่าแล้วหนูน่าจะทำตกตอนที่หนูทำร่วงเนาะ
ได้ยินไหมเออกำลัง อ่า ถ้าไม่โทรก็ไม่เห็นละ
ใช่ไหม
มันไฟอะไรเนี่ย
หนูก็แบบไม่หนูกลับมาถึงไม่ได้เอะใจอะไรหนูอะ
เออ
ทำงานต่อ
วิ่งไปจนถึงสำโรงอ่ะ
ใช่ไหมคุณลุงชื่ออะไรคะ
พอดีจะรีบไปรับ เสกสรรเนี่ย
คุณคุณลุงเสกสรรนะคะขอบคุณมากเลยนะคือหนูโชคดีมากเลย
ครับ ครับครับ
<laughs> โชคดีมากขอบคุณมากเลยค่ะคุณลุงขอบคุณค่ะได้ค่ะ
อ่าได้ไม่เป็นไรครับครับครับอ่าโอเคนะ ดูนิดนึงดูนิดนึงเวลาลงรถอ่ะ
ใช่
ลุงก็ลืมบอกปกติถ้ามาคนสองคนลุงจะบอกกันนี่คนมันเยอะลุงก็คิดว่าไม่มีอะไร
ใช่ไหม ใช่ค่ะได้ของคุณลุงนะคะปกติคุณลุงขับแถวบางนาเนาะ
อ่าอยู่แถวแถวสำโรงบางพีอะไรอย่างเงี้ย
แถวสำโรงบางนาสำ อ่าใช่ทะเบียนรถก็หนึ่งมม้าขอไข่ห้าเก้าศูนย์หกนะคะ
อ่าอ่า
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าครับสวัสดีครับครับ
นี่นะคะเจอคุณลุงเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากเลยดีใจดีใจได้คืนแล้วนะน้องมี่สิบเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคน คืออันนี้ก็คือเป็นคลิปที่หลังจากที่อูได้รับโทรศัพท์คืนแล้วเนาะ ตอนนี้คือถึงบ้านเรียบร้อยแล้วทุกคน คือแบบดีใจมากที่ได้โทรศัพท์คืนเนาะ คือโทรศัพท์เพิ่งซื้อได้ ไม่ถึงเดือนด้วยค่ะทุกคน ก็เลยแบบ เอ้ย หายได้ยังไงอะไรเงี้ย มารู้ตัวอีกทีนึงก็คือว่าเราอะทำตกบนรถแท็กซี่ ซึ่งแบบ อูเพิ่งไป ทำก็คือไป present งานอะไรเงี้ยเนาะ แถวสมุทรปราการเพิ่งกลับมาจากสำโรงอะค่ะ มาถึงออฟฟิศก็ได้ประมาณช่วงสองทุ่มกว่าจะสามทุ่มอะค่ะ แต่มารู้อีกรู้ตัวอีกทีอะประมาณสี่ทุ่ม สี่ทุ่มนิดๆได้ว่า ตอนนั้นเราจะกลับบ้านก็เอ๊ะ โทรศัพท์หายไปไหนอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบมารู้ตัวว่าโทรศัพท์หาย อ่า ก็เลยเหมือนลองเช็ค คือตอนแรกไม่ได้คิดว่าเราจะลืมบนรถแท็กซี่หรือเปล่า เข้าใจว่าน่าจะ อยู่แถวออฟฟิศเนี่ยแหละ น่าจะวางโต๊ะหรืออะไรเงี้ย ลืมในห้องน้ำหรือเปล่าอะไรเงี้ย เราก็ลองโทรเช็ค โทรเช็ค ไม่มีหาทั่วกระเป๋าก็ไม่เจออะไรเงี้ยค่ะ จนมา ลองโทรแบบนั่งโทร คือเราเริ่มแบบโทรแบบ สองสาม สายก็เริ่มแบบ เฮ้ย มันไม่ได้อยู่ในออฟฟิศแล้วแหละอะไรเงี้ยค่ะ อูก็เลยเริ่มแบบ น่าจะตกแท็กซี่จริงๆ เพราะว่าเริ่มนั่งไล่ลำดับเหตุการณ์ว่า เอ๊ะ ก่อนเราจ่ายตังค์เราถือโทรศัพท์อยู่นะ และเราวางโทรศัพท์ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็หยิบเงินนะ เออ แต่คือ อาจจะร่วงช่วงนั้นพอดีอะไรเงี้ยค่ะ อูก็เลยแบบเริ่มมั่นใจแล้วว่าเราทำโทรศัพท์ตก ก็เลยลองโทร โทรน่าจะประมาณแบบ เกือบสิบ เกือบสิบสาย สิบสายได้อะค่ะ พอโทรไป ก็ไม่มีแบบไม่มีการตอบรับเนาะ เพราะว่าเราปิดเสียงโทรศัพท์ไว้ จนอูก็เลยแบบสักพักหนึ่งคือนั่งแบบก็นั่งดูแบบจะทำยังไงฉันจะแบบค้นหายังไงทั้งๆเพราะว่าเราจำทะเบียนรถไม่ได้จำทะเบียนรถจำสีรถแท็กซี่ยังไม่ได้ คือแบบมันค่อนข้างที่แบบเหมือนเราเลิกงานมาอะไรเงี้ยเนาะก็เลยแบบ ไม่ได้พลาดมากคือปกติเราเราจำนะแต่วันนั้นคือแบบไม่ ไม่ได้เอะใจอะไร ก็เลยอะ นางแบบเริ่มทำใจแล้ว ก็เลย นั่งนั่งแบบจับโทรศัพท์ดูแบบว่าจะโหลดแอปไหนดีเพื่อที่ว่าฉันจะตามโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะจนก็มีสายโทรเข้ามา ก็เลยแบบเฮ้ยเบอร์แปลกอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบ เฮ้ยต้องเป็นแบบแท็กซี่แน่ๆเลยอะไรเงี้ยพออูรับสายปุ๊บก็เป็นคุณลุงจริงๆด้วยค่ะคุณลุงก็แบบเออใช่หนูก็ฮัลโหลค่ะอะไรเงี้ยค่ะคุณลุงก็บอกว่าเออใช่ที่ลืมโทรศัพท์ไว้ไหมหนูว่าคุณลุงแท็กซี่ใช่ไหมคะหนูทำโทรศัพท์ตกค่ะอะไรเงี้ยหนูก็เลยแจ้งเขาเนาะคุณลุงก็บอกเออ เนี่ยคุณลุงถึงถึงสำโรงแล้วนะเดี๋ยวคุณลุงจะเอากลับมาให้นะแต่ลุงจำซอยหนูไม่ได้อะเดี๋ยวยังไงหนูบอกซอยลุงอีกทีนึงนะเดี๋ยวรอให้ลุงใกล้ๆถึงก่อนแต่ลุงขอส่งลูกค้าประจำของลุงก่อนอะไรเงี้ยค่ะหนูก็ว่าได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูรอ ก็รออะไรเงี้ยเนาะก็จนเนี่ยประมาณเนี่ยห้าทุ่มครึ่งห้าทุ่มประมาณเกือบห้าทุ่มครึ่งอ่ะคุณลุงแบบก็โทรกลับมาว่าเอ้ยเนี่ยคุณลุงอยู่ตรงเลียบด่วนแล้วนะอะไรเงี้ยของหนูต้องเข้าซอยไหนอะไรเงี้ยค่ะหนูก็บอกทางคุณลุงเรียบร้อยแล้ว ก็คุณลุงมาถึงอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลยแบบเออได้แบบก็ได้ถ่ายคลิปตามตามที่เห็นในคลิปนะคะว่าเออเราก็ขอบคุณอะไรเงี้ยค่ะก็ได้ คือดีใจมากแล้วก็แบบโชคดีมากๆสำหรับหนูนะคะที่ได้เจอแบบคนดีๆอย่างเงี้ยค่ะหนูเชื่อว่าแบบ มันถ้าถ้าคือในใน ของในส่วนของหนูโทรศัพท์ก็สำคัญเนาะเพราะมีแบบทั้งข้อมูลงานทั้งแบบแอปเกี่ยวกับธุรกรรมต่างๆอะไรเงี้ยคือทุกอย่างแบบ มันต้องเริ่มใหม่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็เลยแบบ ดีใจมากก็ขอบคุณมากค่ะแล้วก็เบื้องต้นอูก็แบบ ได้ขอบคุณคุณลุงเนาะผ่านหน้า เฟซบุ๊ก ตัวเองคืออยากจะ ช่วยให้แบบ หนึ่งเสียงของอูอะมันแบบ ถ้าคุณลุงได้ได้ยินในส่วนเนี้ยคือแบบหนูขอบคุณคุณลุงมากแล้วก็แบบหนูอยากเป็นกำลังใจ ในให้คุณลุงแบบได้ทำความดีอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆคือหนูเป็นคนหนึ่งที่เชื่อว่า คือตัวเองก็ยึดมั่นว่าก็ทำดีได้ดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะและเชื่อทุกว่าทุกคนก็คิดแบบนั้นเหมือนกันเนาะยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะอันนี้ก็ คลิปนี้คืออูค่อนข้างที่จะอยากจะทำเพื่อที่ว่าจะแชร์ในลงอ่าในส่วนของ YouTube เนาะเพื่อที่ว่าจะได้แบบเป็นการแชร์ความดีของคุณลุงเนาะคุณลุงเสกสรรนะคะต่อๆไปอย่างเงี้ยค่ะยังไงขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณลุง สู้ต่อไปนะคะบ๊ายบายหนูเชื่อว่า เราจะแบบคุณลุงจะต้องแบบโชคดีกว่ากว่าหนูยิ่งยิ่งขึ้นเลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ